ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยครับกับรายการบอกเล่า
สวัสดีครับ
เก้าสิบ จากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับวันนี้เราหยิบยกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลประกันสังคมและธนาคารแรงงานนะครับผมดรโรจนศักดิ แสงธศิวิไลเลขาธิการสมาคมครับ
ผมดรชยันต์พิสิฐ สมานสวนนายกสมาคมครับ
ครับแขกของเรานะครับที่จะโทรโฟนอินนะครับเข้าสายวันนี้ก็คือท่านปกรณ์ นภาเหมินทร์นะครับผู้ประนอมด้านแรงงานนะครับซึ่งท่านจะมาให้ข้อมูลแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับโรงพยาบาลประกันสังคมและธนาคารแรงงานนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านปกรณ์ นภา นภาเหมินทร์ครับ
ครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านโรจนศักดิ์
ครับจะเรียนสอบถามนิดนึงเกี่ยวกับความเป็นมาเรื่องโรงพยาบาลประกันสังคมและธนาคารแรงงานนะครับว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรครับท่านครับ
ที่อย่างนี้ครับคือจริงๆก็ก็เป็นเรื่องที่ทางฝ่ายสภาลูกจ้างเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ผู้นำฝ่ายสภาลูกจ้างสภาของท่านมานัสโกศลเนี่ย
ครับ
ก็พยายามผลักดันนะครับผลักดันให้มีเรื่องของ ธนาคารแรงงานแล้วก็โรงพยาบาลประกันสังคมเนื่องจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการเอ่อก็เรียกอะไรการกู้ยืมเงินนะฮะเวลาปัญหาโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยคิดว่าไปกู้ธนาคารทั่วๆไปก็มีปัญหาก็ถ้าเป็นธนาคารของแรงงานเองก็อาจจะง่ายคือเชื่อมโยงกันง่ายภายใต้การดูแลของประกันสังคมมันก็จะง่ายเพราะผู้ประกันตนก็มีเงินเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรเงินชราภาพรออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ก็เลยคิดมีแนวคิดก็เลยพยายามผลักดันเนื่องจากว่าท่านมานัสโกศลเนี่ยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีแรงงานแล้วก็เป็นกรรมาธิการอยู่ในสภาผู้วุฒิสภา
ครับ
นะก็เลยนำเสนอแล้วก็ท่านพลเอก พลตำรวจเอกนะฮะ
ครับ
ที่เป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เลยเห็นความสำคัญอันนี้ก็เลยให้มีการศึกษาซึ่งศึกษามาเป็นปีแล้วนะฮะทีนี้ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็มีการอยากจะเปิดรับความคิดเห็นในวันที่ยี่สิบสามอาทิตย์ที่ยี่สิบสามเนี่ยนะฮะ
ครับ
ให้ให้คนเข้าซูมเข้าไปนะเปิดให้คนซูมไป ก็ก็ให้ฟังที่เห็นหลากหลายแต่เท่าที่ผมรู้เบื้องต้น
ครับ
ในเรื่องของโรงพยาบาลก็ดีประกันสังคมก็ดีธนาคารก็ดีถ้าถ้าถามว่ามีดีไหม
ครับ
มันแน่นอนฮะมันดีแน่นอนนะเป็นประโยชน์แก่ผู้ประกันตนนะผู้ใช้แรงงาน
ครับ
แต่ปัญหาที่เราน่าห่วงก็คือที่ผมห่วงก็คือมันก็ไอ้เงินที่จะตั้งโรงพยาบาลเนี่ยเอาที่ไหนมาตั้ง เอาเงินจากที่ไหน นะฮะธนา โรงพยาบาลก่อนนะฮะเอาโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวเรื่อง
ครับ
โรงพยาบาลจะเอาเงินจากที่ไหนมาตั้งแล้วก็จะตั้งจะมีกี่สาขาล่ะเพราะผู้ประกันตนอยู่ทั่วประเทศถูกไหมครับ
ครับ
แล้วเราเราเราทุกคนต้องมาที่โรงพยาบาลนี้เหรอแล้วก็การตั้งค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลเรื่องเรื่องเรื่องงบประมาณก็ดีเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ต้องทันสมัยพอ
ครับ
เรื่องคณะแพทย์นะฮะอุปกรณ์ทันสมัยเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยแพทย์ก็ต้องทันสมัยซึ่งเป็นเป็นด้วยค่าใช้จ่ายที่ที่ที่มากมายเหลือเกินนะนะเราจะตั้งกี่กี่แห่งกันแน่ถูกไหมฮะ
ครับ
มันถึงจะพอรองรับผู้ประกันตนที่อยู่ทั่วประเทศถูกไหมฮะแล้วถ้าเอาเงินประกันสังคมมาเงินเงินประกันของผู้ประกันตนมามาใช้ในส่วนนี้ มันจะพอไหมมันจะมันจะถูกละลายไปไอ้ไอ้ไอ้รายได้จากการรักษามันอาจจะไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายที่มากมายเหลือเกินเท่าที่ดูนะปัญหานี่คือเรื่องโรงพยาบาลทีนี้ความเห็นของผมก็คิดว่าถ้ามีปัญหาเรื่องโรงพยาบาลแล้วไปแล้วไม่สะดวกไปแล้วไม่ได้อะไรเนี่ยนะทางที่หนึ่งที่ผมอยากจะเสนอก็คือว่า
ครับ
ก็ให้ผู้ประกันตนเนี่ยนะฮะเสมือนหนึ่งเป็นข้าราชการเห็นไหมฮะข้าราชการเบิกตรงเบิกตรงได้หมดเลยถูกไหมฮะ
ใช่
เอ่อมีบัตรก็เป็นข้าราชการเหมือนกับเป็นข้าราชการไปถึงก็ประกันสังคมก็เบิกตรงไปเขาก็มาเก็บกับประกันสังคมไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บกรมบัญชีกลางก็มาเก็บกับประกันสังคมนะฮะไปก็มาเก็บก็ไม่มีปัญหาจะเอาสิทธิ์ได้ยังไงอะสิทธิ์เฉพาะคู่สมรสสิทธิ์ถึงพ่อแม่สิทธิ์อะไรก็ไปกำหนดเอาถูกไหมครับแต่ว่าให้ถือว่าเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้เลยไม่ต้องไปเขตนู้นเขตนี้โรงพยาบาลของรัฐที่ไหนก็ได้มันก็สะดวกถูกไหมครับ
ครับ ครับ
นั่นหนทางที่หนึ่งหนทางที่สองที่แก้ปัญหาเหล่านี้ก็คือว่าถ้าคิดว่ามันจะยุ่งยากไปแล้วผู้ประกันตนเนี่ยทำงานเสียเวลาต้องไปรอนานอะไรอย่างเงี้ยก็ไปประสานกับโรงพยาบาลว่ามันเปิดช่องช่องประกันสังคมได้ไหมในโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลนะแต่ถ้าผู้ประกันตนมาจะได้ได้เป็นช่องของประกันตนไปเป็นแผนกเป็นอะไรไปซึ่งไปโดยสารกับเขามันก็จะง่ายถูกไหมครับส่วนในค่าเบิกค่าใช้จ่ายก็ก็เบิกตรงกับประกันสังคมเลยมันก็เป็นการแก้ไม่ต้องไปตั้งโรงพยาบาลคิดดูว่าลงทุนตั้งโรงพยาบาล
ครับ ครับ
บุคลากรทางการแพทย์เรามาจากไหนความน่าเชื่อถือของผู้รักษาล่ะถูกไหมผู้ประกันตนบอกว่าอันนี้โรงพยาบาลประกันสังคมนี่แพทย์ไม่ดีเลยอันนี้คือปัญหาถูกไหมครับ
อืม ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือพอมีโรงพยาบาลต้องมีบอร์ดต้องมีผู้บริหารไอ้บอร์ดกับผู้บริหารเนี่ยมันกินเงินไปหมดแล้ว <laughs> มันไม่คุ้มแล้วจริงไหมฮะเอาบอร์ดแต่ละคนกี่ตังค์อ่ะถูกไหมก็ต้องเป็นบอร์ดแพทย์บอร์ดอะไรทั้งนั้นอ่ะถูกไหม
<chuckles> ใช่ ครับ
แล้วจะเป็นบอร์ดอะไรก็แล้วแต่พอเป็นประกันสังคมปุ๊บจะต้องมีฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างเข้าไปซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีบอร์ดที่มาจากฝ่ายนายจ้างจะมีสักกี่คนที่มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญเรื่องโรงพยาบาลพอที่จะเข้าไปนั่งถูกไหมครับเพราะว่าเพราะของประกันตนถ้าของประกันสังคมนี่ก็ต้องมี
อืม
ฝ่ายภาคีก็ต้องมีบีบอร์ดเข้าไปจากฝ่ายนายจ้างฝ่ายฝ่ายลูกจ้างเข้าไปถูกไหมครับ
ครับ
เพราะผมดูแล้วเนี่ยปัญหายังมืดมนอยู่ไอ้ตั้งอะมันดีแต่เอาเงินมาจากไหนอะรัฐจะ support ไหมทำไมไม่ทำง่ายๆล่ะเอาบัตรประกันสังคมเนี่ยถือว่าเป็นบัตรข้าราชการเป็นบัตรประชาชนเลยเบิกตรงจากประกันสังคมผู้ประกันตนจะเข้าที่ไหนที่ไหนก็ได้ถูกไหมฮะโรงพยาบาลไหนก็ได้แล้วก็เปิดแผนกเฉพาะไปถึงก็เอาเนื่องจากประกันผู้ประกันตนมีความเร่งด่วนก็ต้องไปทำงานอย่าให้เขารอนานอะไรเงี้ยนะฮะแล้วมาตรฐานยาก็เหมือนกันหมดถูกไหมฮะก็เหมือนกับบัตรบัตรของข้าราชการแล้วไงถูกไหมฮะอันนี้คือเรื่องโรงพยาบาลที่ผมมีความเห็นที่ที่พยายามพูดไปเสนอไปแต่ว่ามันก็ไม่ถึงสักทีนะฮะ
อืม ครับ ครับครับ อืม
เรื่องที่สองก็คือเรื่องการตั้งธนาคาร
ครับ
ตั้งธนาคารก็เหมือนกัน เอาเงินที่ไหนมาลงทุนครับสมมติว่าเอาสักหมื่นล้านนะฮะเอาสักหมื่นล้านถ้าถ้าต้องเอาเงินจากประกันสังคมออกมาหมื่นล้านเวลาเราปล่อยกู้จะปล่อยใครครับก็ต้องปล่อยผู้ใช้แรงงานหรือผู้ประกันตนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
คือเป็นผู้ประกันตนน่ะทั้งหมดเลยแล้วปล่อยคุณก็จะไปคิดดอกเบี้ยสูงก็ไม่ได้นะถูกไหมผู้ประกันตนน่ะถูกไหมแล้วผู้ประกันตนมากู้เนี่ยก็ไม่ใช่อยู่ดีแกกู้เท่าไหร่ก็ได้มันก็ต้องมีพื้นฐานแห่งของอ่าของไอ้เงินชราภาพที่มีสิทธิ์จะได้สมมติว่าถ้าตอนนี้เงินชราภาพคุณอยู่แสนหนึ่งอาจจะกู้ได้แค่สาม
ใช่
สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็กำหนดไปแต่คุณก็ต้องเสียดอกเบี้ยเอาเงินตัวเองมาเสียดอกเบี้ย <laughs> แม้จะดอกเบี้ยต่ำนะถูกไหมฮะ
ครับ
เอาเงินตัวเองมาเสียดอกเบี้ยอันนั้นก็ก็ไม่ไม่ควรอยู่แล้วถูกไหมฮะเรื่องที่สองนะฮะเอ่อเอาทุนมาปุ๊บเอามาละเหมือนกับเหมือนกับโรงพยาบาลละต้องมีบอร์ดต้องมีกรรมการต้องมีอะไรถูกไหมครับ
ครับ ครับ
<laughs> ค่าใช้จ่ายค่าบอร์ดค่าอะไรมันจะคุ้มกับดอกเบี้ยที่จะได้ไหมนั่นคือประการที่สองถูกไหมฮะ
ครับอาจารย์อาจารย์ขอ
อืม
เรื่องที่
อนุญาตขออนุญาตถามนิดหนึ่งอาจารย์พอดีเออผมเห็นดีด้วยอย่างมากนะเออกรณีกรณีการที่เรื่องที่หนึ่งก็คือตั้งโรงพยาบาลประกันสังคมใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
พอเออที่ผมรู้มานะอาจารย์ธนาคารต่างๆไปกู้เงินประกันสังคมเพียบไปหมดนะกู้ดอกเบี้ยถูกด้วยนะแล้วไปปล่อยกู้สู้มาทำเองไม่ดีกว่าเหรอประเด็นที่สองอาจารย์ก็ธนาคารต่างๆเนี่ยมากู้เงินประกันสังคมเพียบเลยที่ผมรู้นะฮะฉะนั้น
ครับ ครับ ครับ
การตั้งธนาคารเอาเงินประกันสังคมไม่ใช่เรื่องยากเลยอยู่ที่ผู้มีอำนาจจะทำหรือเปล่าจริงไหมอาจารย์
ครับ ครับคือคืออย่างนี้คือการตั้งธนาคารอย่างที่ผมบอกนะมันดีด้วยแต่ผมกำลังพูดถึงปัญหาว่าถ้ามีธนาคารแล้วถ้าลองคิดดีๆนะถ้ามีธนาคารแล้วสมมติมีธนาคารแล้วเงินลงทุนธนาคารข้างต้นเอามาจากไหนอ่าสมมติว่ามาจากประกันตนนะผู้ของผู้ประกันตนอ่าในในส่วนของอ่าเงินชราภาพในกองเงินชราภาพสมมติว่าเอามาใส่สักหมื่นล้านแล้วเวลาปล่อยกู้ปล่อยกู้ใครครับผู้ประกันตนใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าแล้วแล้วดอกเบี้ยแพงไหมครับต้องไม่แพงถูกไหมครับ
ครับ
ครับก็ยายอัดผมยายอาจารย์
ถูกไหมครับแล้วแล้วทำอย่างอื่นไม่ได้อีกเลยแล้วในหมื่นล้านเนี่ยถามว่าถ้ามี คนมากู้เนี่ยก็คือมากู้เงินใครครับกู้เงินตัวเองเพราะไม่ใช่ใครผู้ประกันตนใครใครก็กู้ได้ต้องมาจากรากฐานของการเงินคุณมีเงินชราภาพณตอนกู้มีอยู่เท่าไหร่สมมติอยู่แสนหนึ่งอาจจะให้คุณกู้ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับเพราะ
ครับ อ่า แรงงานใช่ไหมครับ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยคุณก็คือมากู้เงินตัวเองเสียดอกเบี้ยให้ตัวเองถูกไหมมันไม่ใช่หมายว่าไม่มีตรงนั้นนี่ถูกไหมข้อต่อมาข้อข้อต่อมาก็คือว่า
ฮะ มันมัน มันก็ดีกว่ากู้เงินแบงก์อาจารย์ให้กู้เงินตนเอง
ก็เหมือนกู้สหกรณ์นะท่านท่านประกรณ์
<laughs> กู้เงินแบงก์ยากจริง
อ่า ทีนี้มันอย่างนี้มันไม่ใช่มันมันมันไม่ใช่ยากหรอกครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดให้จบว่าวิธีแก้คือยังไง
อ่า
คือเรื่องต่อมาก็คือถ้าเราตั้งมีปุ๊บเนี่ยสมมติว่ามีปุ๊บเนี่ยเอาเคเรื่องกำไรคุ้มไว้ก่อนคุ้มค่าใช้จ่ายไว้ก่อนถูกไหมครับได้ดอกเบี้ยมาพอจะจ่ายไหมค่าบอร์ดประกันสังคมไอ้ค่าบอร์ดที่มาดูแลเรื่องธนาคารเนี่ยผู้บริหารทีมงานคณะกรรมการเลยอะไรต่างๆถ้าเป็นธนาคารขึ้นมาถ้าลองคิดดูนะหนึ่งสาขาแล้วจะมีกี่สาขาครับถ้าธนาคารแรงงานคุณก็ต้องมีอย่างน้อยๆกี่สาขานี่พูดแล้วค่าใช้จ่าย สถานที่ตั้งอะไรต่างๆถูกไหมครับอันนี้ปัญหาก่อนทีนี้ถ้าหากว่าเราบอกกู้ธนาคารยากเนี่ยมันจะไปยากได้ยังไงครับเพียงแต่ประกันสังคมไม่ทำเนี่ยคุณถือไปไปไปโคกับธนาคารบอกว่าคนเนี่ยนะกู้ได้แค่เนี้ยเขามีเงินค้ำประกันตรงนี้อยู่คือประกันสังคมกู้ให้ค้ำประกันกับธนาคารเดินคนเนี่ยเดินเข้าไปกู้ได้เลยดอกเบี้ยเท่านี้นะฮะส่วนต่างก็ธนาคารจะเอามากกว่านั้นหรือจะยังไงก็เป็นเรื่องประกันสังคมคือถ้าเราไปลงทุนตรงนี้มันไม่ต้องเสียค่าค่าที่รู้จัก ธนาคารอิสลามไหมครับทำไมถึง
ครับ
ครับ
เจ๊งครับธนาคารอิสลามทำไมถึงไม่รอดครับขนาดเอาเงินของรัฐลงไปนะ
ครับ นะก็
อืม
ไม่รอดเพราะอะไรครับเพราะดอกเบี้ยน้อยไง
ก็ เออ
ถูกป่ะฮะแล้วก็หนี้สูงเยอะไงหนี้สูงเยอะไง
แต่แต่ แต่แต่ที่ผมรู้มาผู้มีอำนาจกู้ไปหมดนะครับอาจารย์คนจนไม่ได้กู้เลย
ทีนี้มันอย่างนี้
ก็นี่ไง
พี่พี่ประกรณ์ครับเรียนเรียนสอบถามนิดนึงเรื่องนี้เนี่ยทางทางวุฒิสมาชิกเนี่ยของสภาเนี่ยได้มีการหารือกับทางประกันสังคมไหมฮะไม่ว่าเรื่องโรงพยาบาลหรือเรื่องธนาคารแรงงาน
ครับ อ๋อมี มี มีมีก็คือจริงๆการผลักดันเนี่ยการผลักดันอะไรต่างคือไม่ใช่ว่าไม่ได้หาเลยนะคือพูดกันการผลักดันก็คือมาจากฝ่ายลูกจ้าง
ครับ
ฝ่ายผู้ประกันตนถูกไหมก็ผลักดันผลักดันทีนี้พอไปถึงพอพอดีผู้ประกันตนเนี่ยอย่างที่ท่านผมเล่าให้ฟังว่าท่านมานัสโกศลเนี่ยท่านก็เป็น
ครับ
กรรมาธิอนุกรรมาธิการอยู่นะก็อยู่ในวุฒิสภาทานก็พยายามผลักดันซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าเราไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะฮะผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีผมบอกตั้งต้นแล้วมีโรงพยาบาลมีมี
ที่ปรึกษา ครับ ครั่บ
ธนาคารดีแต่ให้คิดถึงในแง่ที่ว่า ค่าใช้จ่ายไอ้ตรงเนี้ยมันมาจากไหนมันจะคุ้มไหมมันมีวิธีอื่นไหมคือก็ก็เหมือนกันเราชอบคิดว่าไม่มีเงินก็ต้องไปกู้ล่ะไม่มีเงินก็ต้องไปกู้ล่ะแต่เราไม่ได้คิดถึงว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่มันจะมีผลตามมายังไงการตั้งธนาคารก็เหมือนกันการตั้งโรงพยาบาลก็เหมือนกันที่ผมเล่าให้ฟังคือกำลังพูดถึงปัญหา
ครับ
มีโรงพยาบาลดีแต่ถ้าบอกว่าโรงพยาบาลประกันสังคมนะรัฐออกลงออกเงินให้ไหมเป็นเป็นของรัฐไหมอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมส่วนในค่ารักษาก็มาเบิกจากประกันสังคมเอออย่างนี้มันยังพอไปได้ถูกไหมฮะแทนที่เราจะเอาเงินแทนที่เราจะเอาเงินไปให้กับโรงพยาบาลเพราะประกันตนทุกวันนี้ก็ต้องจ่ายให้กับโรงพยาบาลอยู่แล้วถูกไหมครับหัวละเท่าไหร่ว่ากันไปเหมาถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ ครับ
ทีนี้ทีนี้ถ้าหากว่าเราบอกว่าเออรัฐโรงพยาบาลตั้งโรงพยาบาลที่มาประกันสังคมเลยแต่ว่าเป็นของรัฐหมดนะเป็นรถโรงพยาบาลประกันสังคมของรัฐนะทีนี้เวลาเก็บเงินน่ะคนมารักษาล่ะผู้ประกันตนมารักษาล่ะนะก็คือเก็บจากประกันสังคมถูกไหมฮะ <laughs> ทีนี้มันจะพอกับค่าใช้จ่ายไหมสมมติหนึ่งโรงพยาบาลก่อน
ครับ อืม
ประกันสังคมโรงพยาบาลประกันสังคมเนี่ยท่านจะตั้งกี่โรงพยาบาลครับถูกไหมครับ
มันก็ต้องทั่วประเทศแหละถ้าจะเป็นงั้นเนี่ย
จะตั้งกี่โรงพยาบาล
จังหวัดละหนึ่งแห่งใช่ไหม
ตั้งนั่นน่ะสิแล้วพอพอ พอทั่วประเทศ
<laughs> ต้องจังหวัดละหนึ่งแห่ง
พอพอทั่วประเทศถ้าต้องเอาเงินผมกำลังสงสัยอยู่เพราะว่าเขากำลังจะสัมมนาที่ยี่สิบสามไงฮะถ้าถ้าเขาจะภาครัฐจะออกเงินค่าใช้จ่ายงบประมาณให้เลยตั้งงบประมาณให้กระทรวงแรงงานเลยไปตั้งโรงพยาบาลประกันสังคมให้ครบแต่ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายให้มาเก็บกับผู้ประกันตนว่าผู้ประกันตนสมมติไปรักษาก็มาเก็บกับผู้ประกันสังคมประกันสังคมทีนี้ไอ้เงินเดือนเนี่ยแน่นอนละรัฐจะไปตามถึงว่าไอ้เงินเดือนหมอเงินเดือนอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า
รัฐต้องออกตลอดไหมแล้วรักษาเฉพาะผู้ประกันตนมันก็ไม่ถูกถูกไหมครับเออ
ครับ
ครับ
มันมันจะทำอย่างนั้นได้ไหมถูกไหมถ้าบอกเฉพาะประกันประกันตนถ้าเป็นโรงพยาบาลประกันสังคมแล้วประกันสังคมจะรับผิดชอบถูกไหม
ครับ ครับ
แต่ปัญหาของผมไอ้เงินลงทุนตอนแรกเท่าไหร่แล้วก็ไอ้อุปกรณ์ล่ะไอ้เครื่องไม้เครื่องมือเอ็กซเรย์ไอ้อย่างงู้นอย่างนี้ถูกไหมครับ
มันเยอะแยะค่าใช้จ่ายเยอะ
อืม
อ่าแล้วประกันตนมันจะเจ๊งเอาไม่ใช่อะไรเราก็จะต้องมาเรียกเก็บเพิ่มมันมันเป็นการเพิ่มภาระเห็นปัญหาอย่างนี้มาก่อน
ใช่ แล้ว พี่ประการเข้าร่วมไหมครับผมผมว่านะจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาผมผมมองอย่างนี้ในในฐานะสื่อมวลชนนะฮะพี่พี่ประกรณ์
อ่า
ผมแนะดีกว่าผมว่าจริงๆเนี่ยทางในในวันที่ยี่สิบสามที่จะมีการที่จะคุยกันเรื่องเนี้ยจริงๆแล้วผมว่าเราไปเพิ่มคุณภาพไอ้โรงพยาบาลที่อยู่ในสิทธิ์ของประกันสังคมดีกว่าไหมฮะอย่างกรณีเนี้ย
ครับ คือคือไม่ต้องไป
เราเราถอนฟันเราได้กี่ตังค์อ่ะ
อ่าน้อยไปก็ให้เพิ่มไปอีกหน่อยใช่ไหม
อ่า ผมว่าเอาเงินไปเติมตรงนั้นดีกว่าอีก
คือคือที่ผมว่า อาจารย์รจนศักดิ์ผมพูดอย่างนี้ไงตะกี้ผมพูดแล้วไงให้ง่ายๆแล้วนะแก้ง่ายๆนะให้ผู้ประกันตนเนี่ยเหมือนกับเป็นข้าราชการ
ครับ
เอาบัตรผู้ประกันตนนะ เพราะข้าราชการตอนนี้รักษาตามโรงพยาบาลได้สิทธิ์ยังไงให้ได้เหมือนกันถูกไหมครับ
อ่า
อืมควรควรจะนะฮะ
เออแล้วเงินก็มาเก็บกับประกันสังคมถูกไหมเงินก็มาเก็บกับประกันสังคมเพราะ
ใช่
อืม
โรงพยาบาลมาอยู่ทั่วประเทศแค่คุณถือเอาเวลาเราเป็นข้าราชการเนี่ยพอเอาลูกผมเป็นข้าราชการเนี่ยผมถือบัตรไปเลยบัตรประชาชนใบเดียวถูกไหมแต่นี่ผู้ประกันตนก็ถือบัตรผู้ประกันตนไปปุ๊บได้รักษาทุกอย่างเหมือนกันได้ยาเกรดเดียวกันไม่มีเกรดอื่นเลยถูกไหมครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คุณก็มาเบิกไอ้ของราชการเบิกกรมบัญชีกลางอันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายก็มาเบิกประกันสังคมถูกไหมครับ
อ่า ใช่ อ่า อ่าอ่าใช่ ใช่
เราไม่ต้องไปลงทุนเยอะอันนี้ก็ประเด็นหนึ่งง่ายๆเลยง่ายๆเลยทีนี้ต้องมีคนก็เถียงบอกว่าไอ้อย่างนั้นมันต้องไปรอนานต้องไปรอนานอ้าวคุณเปิดโน่นจาก
อืม อืม อืม
<laughs>
ผู้ใช้แรงงานต้องไปทำงานต้องอะไรคุณก็เปิดช่องด่วนช่องทางพิเศษนะว่าประกันสังคมนะถ้าใครมาโรงพยาบาลสมมาโรงพยาบาลจุฬาแผนกประกันสังคมถูกไหมฮะ
อ่า
พอเขามาปุ๊บวันหนึ่งจะมีคนประกันตนไปที่โรงพยาบาลจุฬาสักกี่คนที่ไหนเขาจะไปจุฬาไปรามาคือเข้าเข้าได้ทุกโรงพยาบาลแหละพูดกันแบบตรงๆนะมีจะแจ้งก่อนเลยอะไรก็ได้ถูกไหมแต่ให้ใช้แบบแบบเดียวกับบัตรข้าราชการอย่างผมข้าราชการเนี่ยผมรามาได้ศูนย์แพทย์ได้อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
ผมจะไปตรงไหนก็ได้ก็ก็ไปแจ้งไว้สิถูกไหมมันก็ง่ายๆคือเรื่องง่ายๆไม่ทำไงเราชอบทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงต่อเงินที่มันจะหมดไป
อืม อืมครับ เห็นเห็นเห็นดีด้วยครับแนวคิดนี้อาจารย์เห็นดีด้วยฟัง
ถูกไหม
เห็น
ลึกๆแล้วเห็นดีด้วยครับให้เป็นแบบบัตรแบบบัตรราชการเห็นดีด้วยฮะ
อ่ามัน มันมันง่ายๆเลยสองอย่างเลยแก้สองอย่างเป็นบัตรข้าราชการไปเลย
ครับ
แล้วก็คุณก็กำหนดไม่สิได้เฉพาะผู้ประกันตนหรือภรรยาผู้ประกันตนหรือพ่อแม่ได้ไม่ได้คุณก็ว่ากันไปอย่างน้อยๆผู้ประกันตนเนี่ยได้สิทธิ์เหมือนข้าราชการแล้ว
เออ ครับ
ครับ
จบไหม
เพราะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวไปสร้างโรงพยาบาลเดี๋ยวสร้างไม่เสร็จมันโรงพักอีกยุ่งอีกนะ
แค่นั้นเอง ก็นั่นแหละดิก็ก็กินกันอีกมันก็มีปัญหาเรื่องกินกันอีกถูกไหมฮะ
<laughs> ครับ
ใช่
แล้วก็ไอ้ที่กินไม่กลัวทุกโรงพยาบาลต้องมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลต้องมีรองผู้อำนวยการพวกนี้นั่งกินเงินเดือนอย่างเดียว
เออ ครับ
ผม
แล้วต้องมีคณะบอร์ดอีก
ผม
สำ
มีมีบอร์ด
มองผมมองแล้ว
สำคัญกลัวจะสร้างไม่
อีกบอร์ด
เดี๋ยวเดี๋ยวประกันสังคมจะขาดทุนก็ไอ้งานนี้แหละ
เสร็จ
มันจะหมดเงินนะเด็ถูกไหมแค่แค่โรงพยาบาลอย่างเดียวก็หมดเงินแล้ว
จะสร้างไม่เสร็จมันต้องพักอยู่
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ อ่าใช่ไหมฮะแต่ถ้าถ้าถามผมว่าเอ้ยแล้วแล้วคุณบอกว่าตั้งโรงพยาบาลดีถ้ารัฐออกเงินทุกอย่างไงเขาจะว่าต่อไปเปลี่ยนชื่อทุกจังหวัดเลยทุกจังหวัดจะมีโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นมาโดยเงินของรัฐนะค่อยๆสร้างขึ้นมาโรงพยาบาลประกันสังคมลงมาไอ้อย่างเงี้ยผมไม่ว่าแล้วค่าใช้จ่ายก็มาเก็บกับประกันสังคมแล้วค่าใช้จ่ายในการรักษานะไม่ใช่ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างอะไรพวกนี้นะฮะอย่างนี้ก็โอเคถูกไหมครับ
ฮะ ครับผมผม ครับผมเห็นนี้ด้วยอาจารย์ขออนุญาตนิดหนึ่งนะเพราะว่าเอ่อ
ครับ
ครับ
แต่ก่อนผมเคยใช้ประกันสังคมเนี่ยบางทีไปมันก็เหมือนบุคคลอะไรประเภทที่สองนะ
อ่า
เขาให้ไปอีกห้องหนึ่งแล้วก็เอ๊ะมันยังไงก็แปลกๆอยู่แต่พอถ้าถ้าตามในชื่ออาจารย์เหมือนบัตรข้าราชการเนี่ยจะ
ครับ
ยกอัพ
เป็นเป็นอานิสงส์อานิสงส์ที่ดีมากฮะทำได้ถือว่าสนับสนุนเต็มที่แล้ว
ยกระดับหน่อยเออ
ใช่
อาจารย์
ก็ง่ายนิดเดียวเองมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเพิ่มอีกนิดเดียวว่า
ใช่ใช่
ใช่
ไหนไหนเราต้องไปเสี่ยงเสียเงินไอ้นี่ไม่มีเสี่ยงท่านว่าเสี่ยง
ใช่ครับ
ก็
ไหมล่ะไม่มีเสี่ยงไอ้ไอ้ที่เคยให้ให้ให้โรงพยาบาลบอกว่ากี่หัวกี่หัวก็ไม่ต้องให้เอาเป็นบอกว่าเบิกตรงมาเลยใครเบิกมาเอาเราไปรักษาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรได้อะไรไม่ได้
ยัง ยังยังไงนะพี่ประการวันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามเนี่ยท่านไปด้วยแล้วท่านก็เสนอไปเลย
เออแนวคิดเนี่ยโดนโดนคนประกันตนทั่วประเทศแน่ฮะโดนใจเลยแหละ
ไม่ไม่คือคือ คือคือผมสนผมผมผมพูดแน่นอนผมพูดแน่นอนนะฮะแต่ว่าจะได้พูดหรือเปล่าคือจะได้พูดหรือเปล่าเพราะบางที
ดีครับดีเห็นด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวทางรายการเราโปรโมทให้เดี๋ยวออกออกทั่วประเทศอยู่แล้ว
เออ ใช่ครับ
คือคืออย่างนี้แล้วแล้วแล้วโดยว่าเรื่องธนาคารเนี่ยมันยิ่งง่ายใหญ่เลย
ครับผม ครับ
เรื่องการธนาคารนี่เจ๊งแน่นอนเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าคุณได้มาเนี่ยดอกเบี้ยได้มาไม่พอค่าบริหารหรอกทุกวันนี้บอร์ดประกันสังคมเนี่ยกินเงินไปเท่าไหร่ครับค่าใช้จ่ายถูกไหมครับ
ครับ
ฮะถูกครับ
เอ่อไอ้เงินประกันตนเนี่ยสองล้านล้านเนี่ยเพียงแต่บอร์ดคณะนี้สามารถมีประสิทธิภาพในการเอาเงินเนี่ยไปทำผลประโยชน์สองล้านล้านนี่นะไปทำผลประโยชน์ให้มันเกิดผลประโยชน์ดีที่สุดแต่โอเคตอนนี้มันติดด้วยระเบียบไงระเบียบว่าไอ้นี่ไม่ได้เสี่ยงเสี่ยงไม่ได้ไอ้นี่เสี่ยงไม่ได้นี่ไม่ได้เพียงแต่ก็ต้องไปแก้ตรงนั้นว่าให้อะไรเสี่ยงได้ขนาดไหนดีขึ้นอย่างที่ตะกี้ท่านบอกอะปล่อยธนาคารก็ใช่ไงก็มันไม่เสี่ยงไงปล่อยธนาคารไม่เสี่ยงมันน้อยไงถูกไหม
ใช่
ครับอืม
อ่ามันก็คืออย่างเงี้ยก็คือว่าไปหาวิธีการว่าอาจจะไม่ต้องปล่อยธนาคารก็ได้ไปลงทุนอะไรที่มันไม่เสี่ยงอะอาคารของภาคราชการอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องให้เขาเช่าศูนย์ราชการก็คนไปอยู่ฟรีป่ะล่ะคนก็ต้องไปเช่ากับเขาถูกไหมถ้าประกันสังคมเนี่ยเป็นเจ้าของศูนย์ราชการเนี่ยก็มีรายได้มั่นคงด้วยแล้วที่มันขึ้นทุกวันตึกขึ้นทุกวันทุกปีไม่มีบอร์ดไม่มีปัญญาคิดอย่างนี้แล้วก็ไปแก้ไขให้ให้ภาครัฐบอกคุณก็แก้ตรงนี้สิโอเคบอร์ดอาจจะไม่มีอำนาจแต่คุณต้องผลักดันสิเพราะคุณเป็นบอร์ดอ่ะ
ครับ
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 นะแต่ละคนเนี่ยผมพูดตรงๆนะบอร์ดแต่ละคนก็ขาดความรู้ความสามารถ
<laughs>
ใช่
ว่า
ถูกไหมฮะ
ก็มีก็วาสนาดีได้เป็นบอร์ดครับอาจารย์
เพราะอะไรรู้ไหม ไม่ไม่ใช่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณไปจำกัดว่าเลือกบอร์ดซี้ซั้วไม่ได้บอร์ดนี่ต้องมาจากนายจ้างเท่านั้น
เพราะอะไรอ่ะ ครับ
ครับ
บอร์ดนี่ต้องมาจากลูกจ้างเท่านั้น
ครับ
แล้วแล้วมันมีมีข้อจำกัดอย่างเงี้ยแล้วใครจะทำได้
อืม
ครับ
ครับ
อะถ้าถ้าบอร์ดประกันสังคมนะเป็นเอ่อเป็นธานินทร์เจียวรานนท์เนี่ยนะเป็น
ใช้
เสี่ยเจริญเนี่ยคุณว่าไอ้สองล้านล้านเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่
อ่ามันเกิดไม่รู้เป็นกี่ล้านล้านเลยนะ
เออ โอเคครับเดี๋ยว
เข้าใจไหมฮะ
เออก็
ยังไงเดี๋ยวมันยังไงยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องขอสัมภาษณ์ท่านต่อหลังจากที่มีการงานสัมมนาที่วันที่ยี่สิบสามที่โรงแรมที่ไหนนะครับจัดที่ไหนครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมจะได้
ก็อ่า
อ่า
ท่าน
โรงแรมเดี๋ยวนะเขามีเขามีบอกชื่ออยู่เดี๋ยวผมดูหน่อยนะ
ดีเอ็มเบอร์มั้งรู้สึกใช่ไหมฮะ
ดีเอ็มมาเล่าดีเอ็มมาเล่าชั้นสามห้องเพชรชมพูแต่ว่าเขาจำกัดคนให้แค่ห้าสิบผมคงไม่ได้เข้าอ่ะคงเข้าไม่ได้
ครับผม ครับ
โอ้โหน่าเสียดายนะท่านอาจารย์ประกรณ์เข้าไม่ได้เนี่ยถ้า
เออ
อ๋อ
เข้าได้จะได้เป็นกระบอกเสียงแทนผู้ประกันตนหน่อย
ครับผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไง
มันเรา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 มีเรามีความคิดดีๆอีกเยอะฮะแต่ว่าเราไม่ไม่สามารถไม่มีช่องทางที่จะพูดเอางี้ดีกว่าพอดีท่านรัฐศักดิ์พอดีท่านรัฐศักดิ์พูดมาผมก็โอเค
ครับครับ ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอย่างนี้พี่ประกรณ์ ครับพี่ประกรณ์เดี๋ยวยังไงพี่ติดตามแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะขอสัมภาษณ์เรื่องนี้อีกทีหนึ่งจากท่านนะฮะ
ว่าผลออกมายังไงแล้วก็คนประกันตนก็จะรอติดตามอยู่
นะครับผม นะครับว่า มีความคืบหน้าอย่างไรหลังจากที่มีการสัมมนาเรื่องนี้ขึ้นมานะครับผมต้องขออนุญาตแล้วเดี๋ยวยังไงสัมภาษณ์ท่านอีกทีในหลังจากวันที่ยี่สิบสามมกราคมนะ
ครับ ได้
อ่าวันนี้เวลา
ครับต้องขอขอบคุณ
ได้ได้แล้วแล้ว
หมดเนาะ
ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ประกรณ์ครับ
อ่ะได้ครับ อ่ะ อ่ะสวัสดีครับ
ครับผม
ครับครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ก็เป็นแนวคิดที่ดีที่ผมได้ฟังอาจารย์ประกรณ์พูดแล้วแนวคิดที่ดีนะอาจารย์โรจน์การจะเห็นดีด้วยในการที่จะไม่ไม่สร้างโรงพยาบาลนะแต่เปลี่ยนบัตรประกันสังคมให้เหมือนข้าราชการนะมันอัปเกรดนะฮะมันทำให้ผู้ประกันตนได้ในส่งที่ดีขึ้นอันนี้น่าสนใจครับ
ใช่ใช่ ครับ ใช่ ครับ ก็เดี๋ยวเราดูกันว่าหลังจากนั้นมาว่ามันมีความคืบหน้าอย่างไรท่านนายก
ส่วนส่วนส่วนตั้งธนาคารเนี่ยผมยังมีแนวคิดว่าเอ๊ะน่าจะตั้งเองธนาคารแรงงานไม่ใช่ธนาคารประกันสังคมต้องต้องคำว่า
ผมว่าทำทำ ผมว่าทำได้นะ
ธนาคารแรงงาน
ใช่ทำได้ครับ
โถ่เอ้ยธนาคารทั้งหลายแหล่ไปกู้เงินจากประกันสังคมผมเนี่ยรู้ดี
ครับ
ให้เดี๋ยวผมจะมาแฉสักวันกู้เงินดอกเบี้ยไว้แล้วเอาไปปล่อยให้ประชาชนเท่าไหร่
โอเค ครับเดี๋ยวเรามาช่วงที่สองของรายการนะครับเรามีประเด็นใหม่มาคุย
พบกับท่าน ผู้ผู้ว่าอดีตผู้ผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมนะ
ผู้สมัคร นะครับซึ่งท่านพูดถึงประเด็นเรื่องของการพัฒนากรุงเทพมหานคร
ท่านจะมา ครับใช่ครับฮะ
นะครับผมพักเบรกสักครู่แล้วมาพบกันช่วงที่สองของรายการนะครับ
เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้า